อ่ะ
อะไรเหรอ
คุณจะกินใช่ไหม เออ กินจูสกินให้หมดนะ โอเคไหมครับ อ่า พี่ออถ่ายน้องไว้นะ โอเค
ค่ะ
พี่ดาเอาถ้วยแบ่งให้กูดยัง ยังอิ่มไหม อิ่มไหม
M
อิ่มหรือเอาอีก เอา อ่ะ
O
เอาอีกใช่ไหม
E
เออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
D
โจ๊ก นี่กลางคืนแล้วนะ กลางคืนนะ เขาเย็นไม่ได้กินเหรอ
Good morning. One, two, three, four.
โอ้เอา
ป๊าป๊า
<laughs>
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากันที่ไหน
ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์นะฮะพี่ออพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมแล้วครับ
ออเกรสออเกรสพร้อมไหมคะ ออเกรสพร้อมแล้วนะฮะเอาละแต่อีกคนหนึ่งที่ยังไม่พร้อม
เดินอยู่ข้างหลัง อ๋อกูด
เราไปดูกันนี่เราอยู่ที่ที่หน้า
ค่ะเออ
หน้าทางเข้าซาฟารีเวิลด์นะฮะ อ่าซาฟารีพาร์คนี่หว่าเออ
เวิร์ละถูกแล้ว
แล้วเวิลด์ไปไหนอ่ะเขาเปลี่ยนชื่อเหรอ ใครอยากดูตัวอะไรบ้าง
ก็ยัง ก็ยังรู้สัตว์ที่มันน่ากลัวหนูคิดว่าหนูคิดว่าแม่น่าจะดูแรดเพราะแม่ชอบแรด
ออกกัน
เพราะว่าเพราะว่า ดูจากแรดท้องมันอ้วนแต่แม่ต้องคงต้องเป็นแรด
เดี๋ยวจะไม่ให้กินข้าวเลยนะ เดี๋ยวนะมื้อมื้อเที่ยงไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
เออเอาแล้ว
ถามว่าบัตรเนี่ยใช้ได้อะไรได้บ้าง
นี่นะฮะซาฟารีบัตรนี่
เราไปสอยบัตรฟรีมา
ป้าพี่เอา
เราได้บัตรฟรีมานะเรื่องของเรื่อง
รีบใช้
ฟังออกก่อน
ต้อง
อ่ะ
ฟัง
รีบใช้ก่อนที่มัน
ฟังฟัง
ฟัง
จะหมด
ฟังเฮียก่อน
ฟังออกก่อน
อ่ะ
ฟังเฮีย เฮีย
ป้าป้าเอาบัตรเนี้ยมาจากผัวแม่
อะไร
ผัวแม่ก็คือป้านี่แหละ เออ
กล้า ถ้าเธอจะเล่นมุกแล้วเธอเล่นไม่ฮาก็อย่าเล่นนะ
ถ้าเกิด
เขาเรียกว่าแป๊ก
ป้า
นี่เลยครับ สวัสดีครับ
อ้าว ไม่เสียตังค์เหรอคะ
เอาไม่เสียหรอ อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อขอ
ขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บัตรปีมันดีอย่างนี้นี่เอง
เออ
เฮ้ยออกไปกลัว
อ่ะจอดรถให้กล้าลง
เอา
มา
เอาละครับ
นี่
ที่นี่เนี่ยเขาจะให้ขับรถเข้าไปเอ่อท่ามกลางฝูงสัตว์นะฮะซึ่งจะมีสัตว์ที่เขาปล่อยเป็นธรรมชาติอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมีอะไรบ้างถามออก้ามีอะไรบ้าง
หมี หมีแล้วก็กวางแล้วก็เอ่อหมีแล้วก็กวางแล้วก็แพนด้าแล้วก็
เพื่อนแม่
ยีราฟ
ลิงแล้วก็กีแรดแรดแล้ว
เพื่อนแม่อะไร เพื่อนแม่อะไร
แล้วก็ฮิปโปแล้วก็กีราฟแล้วก็เสือแล้วก็แล้วก็เสือดาว
โอเค
โอ้ย
แล้วก็เสือชีต้า
นี่เด็ก นี่แต่พวกเรานะเดี๋ยวน้องน้องไม่เคยมาเลยออกูสกับออเกรสไม่เคยมาเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำการสอนให้น้องรู้จักสัตว์ต่างๆโอเคไหมครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ช่วยช่วยดูหน้าน้องด้วย
ว่าอยากรู้ไหม
น้องไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนะฮะเราเรากำลังจะไป เข้าไปในสวนสัตว์กันแล้ว
มา
จูนปิดปิดประตู
มาขับสิ เอ้ยมานั่งจะขับ
ฮะ ไม่จูนจูนขับแล้วจูนแบบ
อ้าวอ้าว
ชอบขับตามที่ตัวเองอยากไปไงมันแบบว่ามัน อ่ะ
เดี๋ยวจะเจาะทุกมุมเลยอะ
เด็กๆคิดว่านกอะไร
มาอีตัว
นกฟลามิงโก
นกอะไรนะ
นกฟลามิงโกไม่ใช่นกฟลามิงโกมันนุ่มเป็นตัวสีชมพูแล้วก็หัวยาวๆ
ใช่ นกที่เห็นนี่คือนกอะไร ป้าก็พูดตรงๆว่า ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวมันมีป้ายอยู่ข้างหน้า
ใจเย็นช้าๆแม่ขับรถช้าๆดิทำไมขับเร็วทำไมขับซิ่งเงี้ย
เฮ้ยอีนี่เหยียบจะไม่ถึงยี่สิบเลย
เออขับตวัดตะเหวี่ยงไปมา
กินกบ ป้า
เออ พวกเราดูนกกัน แต่หลวงหลับนกฮะ อ่ะไปขับรถไปดูสัตว์ตัวต่อไป
ม้าลาย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ม้าลาย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ซีบรา
ซีบรานะฮะถูกต้องไหนเอาแกพูดสิ
ซีบ้า
ซีบรา
อ่าไหน ฮะ ออก้ายืนออก้า ออก้าสวัสดีพี่เขาก่อนออก้า
เขินเว้ย
ออก้า
เขิน
เขินทำไมเล่า
เขินเฉยเลย
เฮ้ย ออก้า
เห็นสาวหน่อยไม่ได้
ออก้า มานี่
เมื่อกี้กูสะดุ้งนะเนี่ย
ป้าป้าเรียก
ออก้ามานี่
รักโอเค
ทำไมไม่สวัสดีพี่เขาอ่ะฮะ อยากให้ออกเกรซออกกูดเห็นนะ
ปลุกเลยจบ
ออก้าปลุกน้องครับ ปลุกน้องเร็ว
ถ้าเกิดไม่ยอมตื่นเกิด
ตื่นแล้วเนี่ย
เกิดครับตื่นแล้ว
เอาตื่นตื่นตื่น
เมื่อกี้ ออก้ารู้สึกมือออกูดขยับแล้วอ่ะ
อ่ะก้านหนีแม่ทำ
ออก้ารู้สึกว่ามือออกูดขยับแล้วใช่ไหม
กูดแล้ว
กูครับ
โอ้โห
ตูดเหรอ
ตูดอะดิตูดแม่ใหญ่มากเลยอะ
ตูดใหญ่กว่าฮิปโปอีก
ไว้ ออก้า จะไม่ได้กินข้าวกันวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ใคร
นี่จะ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 ไปน้อง
ใคร เอาละ
ไปน้องไปน้อง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อุ้ย
ว้า
เอ้ยตื่นแล้ว
ว
ตื่นแล้ว
ออก้าถอยหน่อย
หมาลาย
โอ้
คุณดูแล้ว
กูดอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ว้าวว้าว
กูเร็ว
ตัวอะไรอ่ะกูด้
โอ ที่ไหน สัตว์เลย
อุ้ย
นู่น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 
นู่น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 
นู่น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 
กูดกูด
โอ
นู่น้
ยตื่นเต้นใหญ่เลยอยู่ที่ไหนเนี่ย
งงแล้วเดี๋ยวกำลังงงกำลังงงกำลังกำลังไอ้ตกลง
กำลังงงกับชีวิตอยู่นะฮะเอาสอนน้องเร็ว
มีอะไร
สอนน้องเร็วเรากำลังจะพาไปดูตัว
ย้ายรถกันอีกแล้ว
เราต้องย้ายคนขับกันอีกแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับรถกว้างครับแล้วกรงต่อไปนะครับเราจะไปดูตัวอะไรนะฮะไปดูกัน เจอแล้วเพื่อนแม่
อุ้ยนู่นนู่นนู่น นู่น
และ
แรดมีสี่ขาตัวใหญ่
แม มด
ภาษาอังกฤษน่ะแรดเรียกว่าอะไร
ๆแรด
อะไรอะไร
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้หัวออก้าโดนปุ๊บมันวิ่งเลยอ่ะ
แล้วจะกระโดดทำไมเล่า
เฮ้ย จะกระโดดเอาหัวโขกทำไมอ่ะ เอาหัวโขกหน้าต่างทำไมอ่ะ พี่พี่ใครเห็นทันป่ะ
หันมาหลับตากับจูนนะ คืออยากร้องแต่ห้ามร้องอ่ะ
จู่ๆเอาหัวโขกอ่ะ
หันไปดูดิเป็นไงหายมึนยัง
โอ้ยน้ำตาเล็ดเลยอ่ะเออเป็นไง
สมหน้า ม้า มีอูฐด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมา
เกสดูอูดเร็วเกสบอกเอากู
อูดลูก
กูดเรียกอูดดิ
โอ๊ยเอากูเอาเกตโอ้งงเอากูเรียกลูก อูดอ่าไหนชี้สิไหนชี้อูดอูดอยู่ไหนชี้เออ
อูดมุมนี้นอนอย่างกับงูเหลือมเลยเว้ยเฮ้ย
อืมไป
เห็นเห็นแต่คอบ๊ายบายอูดดิกูด
ไปไปมาลายจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บทำไง อ่า
จู ทำไมนกไม่ข้ามทางม้าลายทั้งทั้งที่ม้าลายก็อยู่ตรงนี้เยอะแยะ เออเดี๋ยวไปตีนกเลย
ยีราฟ ยักษ์
มา ออกกูด bye bye ออกกูด bye bye จีราฟละ ดีจ้า <laughs> เออ ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์หาย
ไม่หายไม่หาย
โทรเข้ามาหน่อยดิ
นี่อยู่ตรงนี้ไงแล้ว
อ่าเห็นปะเห็นปะ
อ่ะ โอ้ยกูปวดหัวกับเมียจริงๆเลย รู้งี้เลี้ยงแมวดีกว่าเลี้ยงเมีย
แหมอีเปิ้ล
อ่า
ดูกวางกันดีกว่าไปอุ้ยร้อนมากแล้วเนี่ย
ดูอะไรนะ เอากูทำอะไรครับปรับแอร์ทำไมเฮ้ยโอ้โห กูไปปรับแอร์เป็นสามสิบกว่า
ฮีเตอร์
ดูดิ ไปปรับเป็นสามสิบกว่ามีหน้าร้อน อ้าว ไม่ปรับแอร์สิครับเข้าใจไหมครับชิบหายนะครับ
แอร์เป็นฮีเตอร์
แอร์ร้อนก็ร้อน
โอ้ยได้ยังเนี่ยป๊าหลวงคนเดียวเลยนั่งนิ่งเลยนะเห็นไหมเพราะหลวงคนเดียวเลยน่ะ
โหเอากูทำอะไรที่ไม่เข้าเรื่องเลย
เออเออนั่งไงนั่งไงเอาไม่ได้
ร้อนอ่ะ พาไปญี่ปุ่นเถอะมีเกาหลีเหรอปะ
ดับเครื่องสตาร์ทใหม่
อ่าสตาร์ทใหม่
อ่าสตาร์ทใหม่แล้วนะแป๊บนึงนะกุณนะหนูอะไรตัวหนูอะไรมันต้องมายิ้มเลย
ขึ้นคำว่าเนี่ยมันมันนี่
ทำหนึ่งคิวเลยเลขสองคือ
อ่ะ อ่ะตอบมาที่พี่ๆช่วยหน่อย ตรง auto อากาศข้างนอกเข้ามาอยู่อ๋อตรง auto อ๋อ
ป้า
โอเค นี่ใช่อ่ะให้มันวนอยู่ทางนี้อ่ะ
ป้าป้า
หนักกว่าเดิมอีก
ขึ้นตัวนี้ จอสอร้อยฮะจอสอร้อยติดต่อกลับมาด่วน
สรุปไม่ได้ดูสัตว์เอาแอมไปซ่อมเร็วๆ
ป้าป้าอย่าหันไปทางเกตนะเกตเปลี่ยนผ้าอ้อมอยู่
นะเหรอ
เกตที่เปลี่ยน
จริงป่ะ
จริง
<laughs> นอนดูนอน
โอ้ยเดี๋ยว
เปิดกระจกก่อน
เปิดกระจกก่อนเหม็นขี้เกตอ่ะ
ร้อนตั้งเหม็นขี้ ขาเหงื่อ
เหงื่อออกทั้งรถแล้ว
เหงื่อแค่นี้นะบ๊ายบาย
I love you.
เอองักงักมันเป็นเงือกงักงัก โอ้เอาเอาแว่นแว่นอยู่ไหนแว่นไปเอาแว่นมาเต้นเดี๋ยวนี้เลย อ้าวหยิบแว่นมาใส่แล้วให้เต้นเอาเร็ว ใส่แว่น อ้าวโอ้ยเอาละเจยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเพลงทำนองโอ้ยเอาละเจยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละเจยเงยเงยงักงักมันเป็นเงยเงยงักงัก เออ โอ้ยเอาละเจยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละเจยเด้ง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 เออ
I love you.
ป๊าป๊า I love it.